พี่ครีมอายุเท่าไหร่กันแน่ คลิปนี้ค่ะครีมจะพาทุกคนไปเที่ยวชิลๆกับครีมและน้อง น้อง และก็น้องหนึ่งวัน แถมเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
จะเข้ามาในครอบครัวฮะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องคิมไลฟ์วันนี้นะคะคิมไม่ได้มาคนเดียวค่ะนี่ เพราะว่าคิมพาสองสาวคนนี้มาด้วยแนะนำตัวก่อน
เค้กค่ะ น้องสาวคนกลาง
อ่า แครอทค่ะนี่
น้องสาวคนเล็ก
เอ
ว้าว
อหลายๆคนเนี่ยอยากเห็นว่า เอ๊ะ พี่คิมมีพี่น้องกี่คนอยากเห็นน้องสาวพี่คิมจังเลย พี่คิมอายุเท่าไหร่อะไรแบบนี้ หลายคนคอมเมนต์มาวันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาเปิดเผยความลับของเรา คือสองคนเนี้ยปกติพูดเก่งมากเลยนะ และคิมจะเป็นคนไม่พูดใช่ไหม อย่างวันนี้นั่งรถมาเขาก็คุยกันอยู่สองคนงุ้งงี้งุ้งงี้งุ้งงี้พี่ก็ <gasps> ไม่ได้เงียบหูเลย
อ่า
อะไรเนี่ยคุณ
อยู่ลูกนอกไส้ฮะ
อ่ะคุณอยากไปเที่ยวด้วยเหรอ
ผมอยากไปเที่ยวด้วยครับ
เอ้ยเดี๋ยวเราขอประชุมก่อน
เฮ้ย
รับเขาไม่เที่ยวไหม
ลงได้นะ ลงได้นะ
ได้อยู่นะ
มาได้แต่ต้องมาแบบน้องชายเพราะเรามากับพี่น้อง
อ๋อโอเคป่ะโอเคนะโอเคอะเราประชุมกันแล้ว
ผมได้ยินหมดแล้วครับ สวัสดีครับพี่พี่ น้องยูพร้อมแล้ว
เอ้ยอ่ะเดี๋ยวบอกอายุก่อนอย่างครีมใช่ไหมยี่สิบแปดเค้กยี่สิบเจ็ดแครอทยี่สิบหกคุณ
ผมยี่สิบห้าครับ
คุณยี่สิบหก
เออยี่สิบหก
เอออยากเด็กตลอดเลย
ลืมลืมลืม
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะรอขึ้นเรือนี่ก็มาขึ้นตรงท่าเขาบอกว่ามันมีกิจกรรมเยอะมากเลยข้างใน
ฉันไปดิวให้พวกเธอแล้ว
เดียวอะไร
ดิวเรือ
หรอ
ใช่ แต่คนเป็นพี่ต้องจ่าย
เรืออะไร อ๋อใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อฉันต้องจ่ายเหรอ
พวกเธอเป็นพี่
เพราะปกติ
พวกเธอต้องเลี้ยงฉัน
บอกเรือหน่อยค่ะว้า
ฉันขอนั่งข้างพี่นะ
ถ้าเธออยากมาเป็นน้องพวกเราอันดับแรกเธอต้องถ่ายรูปให้สวย
อ๋อ
นี่ถ่ายรูปให้พี่สาวทั้งหมดพอใจ
ได้ ฉันถ่ายให้เธอบ่อย
<laughs>
พี่ๆคนใหม่ฉันต้องฝึกก่อน
อ่าอ่ากล้องกล้องกล้องเร็ว
อยากได้แบบไม่อ้วน
โอเค
หน้าเรียวๆ
ได้
ตากลมๆ
เดี๋ยวฉันบีบให้เหลือแค่หัว
เฮ้ยสวยเลิศนะ นี่พอแล้วพอแล้ว
พี่ห่วงฉันเหรอ พี่ห่วงน้องเล็กฮะ พอได้ยิ้ม
เดี๋ยวจับกดน้ำเลย เย้ถึงแล้ว
พวกพี่พลี่รอนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวผมไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปรับพวกพี่พลี่
อ๋อ
เกาะแขนผมได้เลย
นี่ อ่ะ
โอเค
อันนี้ไม่จับเลย อันนี้อุ้ม
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยพี่เจ นี่ทุกคนอันนี้นะคะก็คือเรือสหายออนทัวร์นะคะ สามารถขึ้นได้นะคะที่วัดคูหาสวรรค์ขอบคุณค่ะ
ว้าว
บ๊ายบายนี่เราถึงแล้ว
ครับ
โอเคถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ กิจกรรมแรกที่ครีมจะพาน้องๆทุกคนมาทำเนี่ยก็คือการร้อยลูกปัดเคยร้อยหรือเปล่า
อุ้ยผมร้อยประจำเลยฮะตอนเด็กใช่
จริงเหรออ๋อสอนด้วยนะเพราะไม่เคยร้อยเหมือนกัน
อ้าวจบ
อุตส่าห์พยายามเข้าพวก
แต่ว่าเราจะจับฉลากไม่เลยร้อยให้เจงนะ อย่างเช่น สมมติเค้กจับมาได้ของยูเค้กก็ต้องเลือกที่แบบดูท่าแล้วแบบยูน่าจะใส่แล้วสวยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋ออ๋อ
ไม่ทำให้ตัวเองพร้อมไหม
อืม
อ่ะจับเลย อะไร จับฉันเอานี้ค่ะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวแครอทกับยูจะต้องแลกกันของครีมกับเค้กก็จะต้องแลกกัน
ครับ ได้ครับ
ใช่ไหมทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อม
ไป เสร็จแล้วไหนของดวงคน
เสร็จแล้ว
โอ้
นี่ทำให้อยู่ แล้วก็จะมีคอนเซปต์คือยูชอบสีเขียว แล้วก็จะเป็นสีฟ้าเป็นพี่คนโต
ก็ออกฟ้าๆหน่อยแต่มันใหญ่ไปไม่เอาหรอก
อันนี้หยิบมาผมไม่ได้จะร้อยนะ
จะอะไรครับ
ผมจะให้ครับ
น้องชาย
เราเป็นน้องชาย อันนี้ผมหยิบมาไม่ได้จะร้อยเหมือนกันนะ แสดงความเป็นเจ้าของ
นี่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงการมอบ
อุ้ย พอดีเลย
เลิศเออ
มีด้วยดราก้อนบอล
และอีกห้าลูก
ใช่ทำไมเธอไม่ให้ฉันต้องไปตามหาเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นขอพอไม่ได้
แล้วดราก้อนบอลอีกห้าลูกอยู่ไหน
ถามสบอสปวดหัว
ไหนลองของฉันสิอ่ะ นี่
เฮ้ย
สวยไหมอ่ะ
ขอบ้าง
นี
นี่
คอน่เซปต์คือพี่สาวคนโต
อ๋อ
นี่ Apple Watch Apple Watch คนยุคหิน ใครเป็นมนุษย์ยุคหินติดต่อได้ฮะช่องครีมไลท์อันนี้ฮะ
อ่ะลองลอง
โอ้โห
หลวมไปไหน
ทำเผื่อโต
ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ไง
เออ
คือพวกพี่น้องเขาจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าข้อมือเท่าไหร่แต่ผมเข้ามาใหม่ผมยังไม่รู้ไง
เออ เออ
ผมเลยวัดจากข้อมือตัวเอง
ย้ายโลไหม
ดีครับ
ไปที่แบบอากาศถ่ายเทไหม
ดีครับ
ไปที่อื่นกัน และตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวจะพาน้องๆมาถ่ายรูปกันที่นี่แต่ว่าครีมอ่ะจะให้น้องๆถ่ายรูปครีมใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะมาดูแฟนพันธ์แท้น้องๆกันว่าครีมสามารถแยกได้หรือเปล่าว่ารูปไหนใครถ่ายเออดูซิว่าเราใส่ใจน้องๆไหมคิดว่าคิดว่าไงคิดว่าพี่ตอบถูกไหม
ตอบถูก
นี่ คุณว่าที่ฉันตอบถูกไหม
คุณได้ไงผมเป็นน้องแล้ว
อ๋อลืมไป
คุณนี่อยากจะอายุเท่ากับผมเลยนะ
เอาพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคปะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะไหนจากกล้องอยากถ่ายตรงไหนบอกได้เลย
ถ่ายกับโขดหิน
ตรงนี้สวยเลย
ถามอะไรอ่ะ คุณถ่ายดีไหมเนี่ย
ดีกินขาด
เออชนะ
แน่นอนเขาเรียกว่าเป็นแสงแบบซีลูเอต
นี
อ๋อ
เดี๋ยวไป่รอดูเดี๋ยวไปรอดู
โอเค
โอ้โห
ต่อไปเราขอเป็นโลนี้แล้วกันนี่เราจะถ่ายให้เห็นยอดเจดีย์
จริงเหรอโอเคมาใครเริ่มก่อนอ่ะเค้กก่อน
โอเค คือบอกเลยรูปที่ผมถ่ายดูตรงไหนก็สวยฮะ
อ๋อ
อ่า
ที่ต่อมานะคะที่สุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมน้องๆเลือกตรงนี้กันนะคะ
ใช่ครับ
มีความย้อนแสงนิดๆให้แสงแดดตกกระทบผิวหน้า
อ่ะ อ๋อ อ่า
อ่า
มา นี่ทุกคนให้อาหารเต่าเรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกหิวแล้วทุกคนหิวไหม
หิวครับ หิวแล้วครับ
หิวไหม โอเคงั้นเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะไปโอเคค่ะนี่คิมก็พาน้องๆนะคะมากินข้าวร้านนี้เคยมากินด้วยกันตอนแบบหลายปีมาแล้วคือแต่ก่อนอะเค้กกับแม่จะอยู่แถวนี้แล้วคิมก็เรียนอยู่แถวรัชดาใช่ไหมก็จะแบบมาหาย้อนวันวานพอดีเลย
ใช่ใช่
อะไรเนี่ย
ผมจำได้ครับ วันนั้นผมเป็นเด็กเสิร์ฟ
<laughs>
ผมเล็งแล้ว
เล็งเล็งอะไรครับ
จะเข้ามาในครอบครัวฮะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำ
โอ้ ปวดหัวเลยอ่ะมาทุกคนเรามาดูรูปดีกว่าโอเครูปแรก
นี่คือรูปแรก
อ่ะ ทำไมมันไม่ดีเลยอ่ะใครถ่ายเนี่ยฉันรู้แล้วรูปเนี้ยดิฉันว่าคุณเค้กเพราะว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับดิฉันกำลังจะพูดอะไรสักอย่างแล้วเขาก็บอกว่าเสร็จแล้วฉันก็ฮะยังไม่ได้แอคเลยถูกไหม
ฉันไม่รู้
เพราะเขายังไม่เห็น
<laughs> รูปนี้
คนถ่ายก็จำไม่ได้
อ้าว ผมจำได้อันนี้คือของพี่เค้กครับ
อ๋อ
ครับผม
เห็นไหมบอกแล้วจำได้อ่ะรูปต่อไปเรื่องหมามันง่ายเกินเนี่ย
อ่า ผมว่าคุณไม่รู้ ใช่
รู้รูปเนี้ยแครอทเพราะว่าแครอทอะถ่ายรูปให้คิมสวยทุกรูป คือปกติอะเวลาไปไหนกันใช่ปะสามคนคิมจะไม่เค้กถ่ายเลยเพราะว่าเค้กจะถ่ายแบบเมื่อกี้
เฮ้ย ถูก
นี่ เหมือนเป็ดวัดสุทัศน์เลย
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
อุ้ย เฮ้ย
อ๋อฉันจำได้แล้วคุณยู
ครับผมเป็นไงคุณต้องเอาไปลงแล้วนะ พี่ครีมครับพี่ครีมครับ เอาไปลงเถอะครับ
พี่เค้กครับ
ไปที่รูปที่สอง คุณไม่รู้แน่นอน
ใกล้มากทุกคนคุณยูเพราะว่าดิฉันจำได้ว่ามันมีคนหนึ่งที่ถ่ายใกล้ขนาดนี้แล้วเขาบอกว่าจะถ่ายเลนวายอันนี้วายของเขาเหรอเนี่ย
ฉันยังไม่บอก
นี่ภาพที่สอง
เค้กเค้กแน่นอนเพราะว่าเค้กอาจจะไม่ถ่ายเน้นครีมแต่จะเน้นวิว
อ่ะแล้วรูปเนี้ย
แครอทแครอทเขาจะรู้มุมว่าครีมชอบมุมไหนอะไรอย่างงี้
อ่ะเฉลยถูกไหม
ว้า
ถูกอ่า
ว
แล้วก็เข้าสู่ช่วงโลที่สามรูปแรก
อ่ะ เค้กไง
นี่อ่ะนี่โลสามรูปที่สองอ่า นี่โลสามรูปที่สามอ่า
ไปแล้วไปแล้ว อันนี้น่าจะแครอทแล้วเมื่อกี้ก็แครอท
ฮะแล้วเมื่อกี้ก็แครอทคุณเอาผมไปไว้ตรงไหนครับ
งานรูปนี้รูปคุณถ่าย
ไหนเฉลยรูปแรกถูกไหมครับพี่เค้ก ถูกต้องครับ
เน้น
อ่าและรูปนี้คุณคิดว่าผมถ่าย
เธอ
ผิดครับ
จริงเหรอไม่ใช่เหรอเออแครอทเหรอ
และรูปที่ผมถ่ายคือรูปนี้ฮะ
อ๋อ
ผมบอกแล้วผมจะถ่ายเลนส์วายไงถ่ายผิดอย่างนี้ผมเป็นน้องไม่ได้แล้วแหละ เอ้ย
น้องดิฉันอยากกลับบ้านแล้วนะคุณ
จริงเหรอ
เหมือนเรามากันสองคนก็ได้ทีหลัง ถือว่าผ่านไหม
ก็ผ่าน
ไม่ผ่านที่จะต้องเป็นน้อง
ไม่ถ้าสมมติ อะไรอะไรเธอกินดีกว่า
ไปอย่างนี้เลยใช่ไหม ไปอย่างนี้เลยนะ
อ่ะเอางี้จะบอกให้คุณยูใช่ไหมเข้ามาเป็นน้องใหม่ของเราคุณคิดว่าตอนพวกเราเด็กๆสามคนใครแสบสุดให้คนดูถ่ายด้วยคิดว่าใครเม้นด้วยนะคะ
ครับ เอาความรู้สึกผมเลยนะผมว่าพี่เค้กครับ
อ่า
แล้วใครเรียบร้อยสุด
ก็เป็นคุณครีมฮะ
ทุกคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนเด็กๆใช่ปะคนที่เรียบร้อยที่สุดในบ้านนะแล้วจะโดนทุกคนแกล้งหมดก็คือเค้ก
หืม
เค้กอะเรียบร้อยมากจะเป็นคนที่แบบโดนแกล้งตลอดแล้วคนที่แสบที่สุดคือแครอท
หืม
แครอทจะแกล้งพี่ทุกคนส่วนครีมอะก็จะแบบว่า
กลางๆใช่ไหมกลาง
กลางๆมาตลอดใช่
โตมาก็เป็นเลือดนักสู้ไง
เก็บกด <laughs> อะอย่างคุณยูมีพี่น้องกี่คน
ๆสามคนครับ
อ่ะสามคนเหมือนกันเหรอคุณเป็นคนที่
ใช่มีพี่สาวแล้วก็น้องสาวผมเป็นคนกลาง
โอ
ค้รับ
โตมากับสาวๆแล้วเป็นไงคุณคิดว่าการแบบมีพี่สาวน้องสาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของผู้หญิงใช่คือแบบว่าพี่สาวผมอยากเล่นบาร์บี้อย่างเงี้ยผมต้องไปเล่นด้วยนึกออกปะแล้วผมจะมีตุ๊กตุ่นของผมอะเป็นพวกแบบว่าดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปตีตีตีบาร์บี้หัวขาดอะไรอย่างเงี้ยแขนขาดเงี้ยบาร์บี้หัวมันเป็นสีทองอะแล้วเราดูดราก้อนบอลอะหัวซูเปอร์ไซย่าเราก็มาสู้กันเลย
ของผู้หญิง อ่า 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 บ้านครีมรู้ป่ะเหมือนตอนเราเด็กๆด้วยความที่เราอะเกิดมาเหมือนจะเป็นเพื่อนกันอายุคือห่างกันน้อยมากครีมจำได้วันนั้นอะแครอทจะแกล้งเค้กอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมวันนั้นเหมือนเค้กสุดจัดแล้วอะโดนแกล้งตลอดเค้กหยิบเก้าอี้ทุกคนฟาด
อืม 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 โห
ไม่ได้เป็นคนแบบพูดเยอะไง
เออทำเลย
จริงเหรอ ดีนะวันนั้นไม่มีโต๊ะหินอ่อนงี้
เหมือนเราอะก็ไปห้ามเฮ้ยอย่าตีกันสักพักโดนลูกหลงจิกหัว hardcore มากบ้านดิฉันอ่ะให้สาวๆเมาส์มอยบ้างอะ
พี่ครีม
เฮ้
พี่ครีมเป็นคนฮอตมาก ตอนนั้นป สี่ มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่าอยู่ดีมาสะกิดน้องแครอทครับอยากกินอะไรไหมครับพี่มีแบงค์พันเมื่อก่อนน้ำแค่แก้วละห้าบาทคนอุ้ยรวยเวอร์
ไม่คือตอนเด็กๆอ่ะครีมอ่ะไม่คุยกับใครเลย อย่างไปโรงเรียนใช่ไหมใครมาคุยกับครีมครีมไม่คุยด้วยเลยนะก็แบบขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนคุยกับครีมไม่ได้ไงก็เลยแบบเข้าทางน้องเออแล้วตอนเด็กๆอ่ะเราอ่ะไปโรงเรียนใช่ป่ะด้วยการปั่นจักรยานสามคนนะก็จะแบบอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเคยมีช็อตหนึ่งด้วยที่แบบว่ามีคนอ่ะแกล้งครีมแล้วเค้กไปกระโดดเตะให้แค่เค้กเล่า
มันส่วนมากครีมกับแครอทอะที่โรงเรียนก็จะแบบโดนแกล้งประจำอะไรเงี้ยครีมจะแบบชอบโดนเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ย
อ่า ผู้ชายแกล้ง
ผู้ชายนางน่ารักอะผู้ชายก็อยากแบบเล่นด้วยอย่างเงี้ยแล้วนางไม่เล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะไปแกล้งนางเปิดกระโปรงแล้วนางก็ร้องไห้วิ่งมาฟ้องนี่อ่ะคนไหนก็เลยแบบไปก็ไปแบบว่าเออเมื่อกี้นี่เปิดกระโปรงครีมเหรอแล้วมันก็แบบว่าใช่เหรอแล้วทำไมเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นหน้าเล่นตาเราอ่ะก็ใส่กางเกงซ้อนอยู่แล้วไงแล้วเราใส่กระโปรงยาวใช่ไหมเพราะที่บ้านอ่ะเป็นคนเรียบร้อย
อืม อืม อืม
<laughs> ที่โรงเรียนอะ
ร้อย ไม่ เราก็ถกกระโปรงขึ้นมาแล้วก็วิ่งไล่มาอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าไล่เปิดกูดิเปิดกูดิแล้วผู้ชายก็ตกใจกลัว
อ๋อ
แต่นั้นเขาก็ไม่
โอ้โห
ไม่มาแกล้งเลยเออ
เปิดกระโปรงครีมเลย แต่กับแครอทอ่ะมีครั้งหนึ่งตบหน้ามา
เออ
ไม่ก็คือเขาบอกว่าเขาเดินผ่านเราใช่ไหมแล้วเขาก็ถือกระมังมาบอกว่าฝากถือหน่อยแครอทเราก็แบบใจดีเนาะเราก็ถือให้พอเราถือให้เสร็จปุ๊บเขาตบหน้าเราทีนึง
โอ้
เออ
จริงเหรอ
แล้วเราก็ไม่ได้สาดเขาคืนนะเราก็เดินเอาไปวางแล้วก็วิ่งหาพี่เก
ใช่ ว่า
เค้กรับจบ
อ่ะโอเคคนไหนเราก็แบบว่าเราเพื่อนผู้ชายเยอะอยู่แล้วไงเพื่อนผู้ชายไปด้วยเออน้องตบน้องพี่ทำไมอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าหนูไม่ได้ตบแรงเลยหนูแค่ตบเบาๆหนูแค่ทำอย่างนี้แล้วเขาก็ตบหน้าแครอทต่อหน้าพี่ดูเหวอมากรุ่นพี่ก็เหวอกันทุกคนก็เหวอก็เลยแบบว่าจับมือน้องว่าปะเราไปห้องปกครองกันเงี้ย
เออ โอ้
เราวิ่งเราไม่ได้แบบจะไปตบแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าไปห้องปกครองแล้วน้องเขาก็แบบอุ้ยหนูขอโทษค่ะหนูแบบเออไม่ทำแล้วอะไร
เออ เออ เขาเรียกว่าเป็นนางเอกรุ่นใหม่
แต่ทุกเหตุการณ์เราช่วยกันตลอดเลยนะ
ช่วยกัน
เออ
เออ
แต่นางจะโดนครูเล่นงานนะทั้งที่นางไม่โดดเรียนนะ
ใช่ใช่
อ้าวทำไมอ่ะ
แต่เนี่ยโดดเรียนไงหาไม่เจอไงก็จะไปตามกับนางแล้ว
อ๋อ
เอกอะ
นางจะโพสต์หน้าเฟซฉันเลยว่าพี่มาเรียนได้แล้วพี่โดนดุแล้ว
ไม่โทรไปไม่รับทุกอย่างติดต่อไม่ได้คลิปก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ปะก็เลยไปโพสต์หน้าเฟซเค้กเค้กมาเรียนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงคุณยู
ไอ้ เฟซ เรียนได้เลยมาเรียน
ก็เป็นวีรกรรมพี่ๆที่สุดยอดมากผมนึกว่าไปค่ายเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปเรียนอะแปดโมงเงี้ยวิชาเอาตัวรอดเก้าโมงโดดเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็สุดยอดฮะเขาช่วยเหลือกันดีมากแล้วก็วันนี้มาเป็นน้องชายหนึ่งวันก็
เป็นไงผ่านไหม
ผ่านอ้าว
เอาถามถามก่อน
เฮ้ย อะไรล่ะ
เอาใหม่อีกรอบนะเราจะเป็นน้องจริงเหรอ
เป็นน้องแค่ในนามฮะ
หวานเจี๊ยบถือว่าภารกิจผ่าน แล้ววันนี้นะคะเราลุยแดดมาทั้งวันร้อนมากเลย แต่ว่าคิมก็ไม่กลัวเพราะว่ามีนี่ออซัมค่ะ เป็นกันแดด all in one ทั้งกันแดดทั้งบำรุงในตัวเองเลยนะคะ นี่แล้วก็กันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวคิมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนี่ เดี๋ยวให้น้องๆสองคนลองใช้
อ่า
คือมันใช้ตอนกลางคืนได้ด้วยนะ คือผิวมันจะ up ออร่าขึ้นหนึ่ง step แล้วก็จะมีความวิ้งด้วย <laughs> แบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะ
นี่เห็นไหมซึมง่ายไหมยังไงก็ฝากออซัมไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วก็คุณยูด้วย
ครับ
ในวันนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Creamlike กันด้วยคลิปหน้าจะทำอะไรต้องติดตามกันไปแล้ว บ๊ายบาย โอ๊ยยู
ป๊อปฮะ
ไม่เอาวางไว้
โอ้น้องยู